สวัสดีครับผู้ชมนะครับ เรากลับมากันอีกแล้วนะครับ นี่ใน part นี้เราจะไปฆ่ามังกรคอนมังก้ากันนะครับผม
Yeah.
<laughs> วันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนใส่หมวกก่อนเพื่อความหล่อ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปสู่โหมดหน้าจอปกตินะครับอ่ะเราจะไปฆ่ามังกรโดยที่เราสามารถสร้างประตูนะครับ Nether นะครับ warp มาจากบ้านเรามานี่ได้เลยนะ ง่ายมากๆสั้นมากๆนะครับ ทีนี้เรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ พี่ฮาร์ด เรากำลังจะลงไปนะครับพี่ฮาร์ดลงไปก่อนเลย
เออ น่ากลัวว่ะ
ลงไปก่อนเดี๋ยวแสดงความกล้าหน่อย แสดงความกล้าหน่อยครับลงไปก่อนเลยครับ
หน้าตาผมบอกตรงว่าหน้าตามันก็ไม่น่าลงแล้ว
ลง
<laughs>
เอาไปแล้วนะครับหนึ่งคน เราไปบ้าง โอเคนะครับเรามาเกิดตรงนี้นะครับเลือด Ender Dragon อยู่บนหัวเราเห็นไหมครับ เราจะไปฆ่ามันนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีเอายาอะไรมากินบ้าง มียา strength นะครับกินก่อน อ่ะเราขุดขึ้นไปนะครับ ขุดขึ้นไปนะครับเพราะเรามาเกิดใต้ดินนะ อุ้ยได้ยินเสียงมังกรอยู่ฝั่ง ซ้ายมือครับ เฮ้ยเรามาถึงออกมาแล้วครับ นี่ ขึ้นมาครับพี่ฮาร์ด โอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากิน night vision แล้วมันจะได้ผลด้วยเปล่าครับ กินก่อน เฮ้ยพอกิน night vision แล้วแม่งแปลกๆว่ะ
แปลกๆจริงๆครับ
ผู้ชม โอเคเห็นมังกรที่มันมีสายๆอยู่ตรงนั้นไหมครับ เราต้องเอาธนูครับยิงข้างบนมัน
เห็นฮะ
อุ้มนี่ เอ้ยมันยิงมามันยิงมา และไอ้ที่มันเป็นกงๆเนี่ยครับคุณผู้ชมเราลองไปยืนข้างใต้ฮะ
ครับ
ไปยืนข้างใต้แล้วยิงดูครับว่ายิงได้หรือเปล่า เนี่ยยิงเข้าไปอ่ะ อุ้ยยิงเข้าไปไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ กินก่อน อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอาทอสออกก่อน
เข้าไปไม่ได้อ่ะ
กินเนื้อก่อนกินเนื้อก่อน ถ้ายิงเข้าไปไม่ได้เราต้องปีนขึ้นไปครับที่ผมบอกให้เอา netherrack มา
อ๋อ
เฮ้ย ระวังโดนน้ำลายมันด้วยนะครับ โอ้ เอ้ยเอ้ยเชีย Enderman กูไม่ได้ทำอะไรเลย Enderman Enderman มาตีผม อุ้ยตาย
เอา
โดนน้ำลายมังกรเข้าไปครับ เดี๋ยวผมไปเกิดมาใหม่ผมไปเกิดมาใหม่ พยายามอย่าไปมองหน้า Enderman นะครับ
มาแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปในนี้ก่อนเดี๋ยว พี่ฮะปักไฟ หน้าทางเข้าหน่อยแล้วกันนะเราจะได้ จำได้ว่าเราอยู่ตรงไหน ยาสเต็งผมไม่เห็นได้เรื่องเลย <laughs> โยนไกลๆหน่อยก็ได้นะก้มโยนแล้วมันเข้าตัวฮาร์ด โอเคครับ
เบิดแล้ว
ยิงตามจุดต่างๆให้เรียบร้อยนะ เอาให้มันระเบิดให้หมดนะครับทุกที่ทุกที่ทุกจุด เฮ้ยเฮีย Enderman มาอีกแล้ว กูตายแน่ Enderman กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยกูไม่ได้มองหน้า ผมไม่ได้มองหน้าคุณครับ Enderman ครับ โอ้โดน Enderman ตบ จะตายพี่ฮาร์ทช่วยด้วย
เดี๋ยว
หาบล็อกอะไรมากันหน่อยหาบล็อกอะไรมากัน
ไหน
หัวให้หน่อย
มา
โอ้ยเฮียเอ้ย กันหัวกันหัวเอ้ย
มา
ตาย โอ้ยโอ้ยตาย มันไม่มีบล็อกไง
เวน เอาไอ้เหี้ย
โอเค อันนี้ผมทำจุดปลอดภัย ไว้กลางๆนะ เอาไว้กัน Enderman ส่วนใหญ่ไม่ได้ตาย <laughs> ไม่ได้ตายเพราะไอ้นี่เลยนะ เฮ้ยใครโดน Enderman จ้อง
ผมโดน Enderman ไล่ตบ
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อันนึง
อยู่นี้อยู่นี้
โดน Enderman กับน้ำลายครบเลย
ผมเอา ธนูมายิงนะ ตูมน้ำลายมา ลองดูข้างบนนู้น ตูม ตรงไหนอีกข้างบนนู้น ไม่ถึง เฮ้ยเฮีย เดอร์แมนมา
โอเคตรงนี้แตกไปแล้ว2อัน น้ำลายมา ข้างบนแตกไปแล้วอันนี้
ข้างบนแตกไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวตรงไหนต้องดูว่ามังกรมัน ดูดเลือดตรงไหน นู่นนู่นนู่นไกลๆนู่น
ไป
ถึงป่าวะ เฮ้ยถึงว่ะ
ยิงได้ด้วยเหรอ
ยิงได้ดิ ไม่ถึงไม่ถึง ไม่โดน ยังไม่โดน ที่ผายไม่มีบล็อกต่อตัว ยิงไม่ได้อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวแม่เล่นกูแล้ว โอเค กินข้าวก่อน Enderman มันเล่นผมแล้ว Enderman ตรงนี้อีกนี่อีกตัวหนึ่ง เดินวนแล้วเดินวนแล้ว มันเดินวนแล้ว จะเดินวนไปไหนวะ อ๋อมันไปจัดการมังกร มังกรพ่นไฟใส่มัน เอ้ยอุ้มอย่าลง เฮ้ยมันตรงนู้นตรงนู้นเลย
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ตุ้มไม่ตุ้มว่ะ เออ เฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยผมมีบล็อกต่อตัวนี่หว่า ตรงไหนไม่ดูดไฟตรงไหนอีก โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมนี้มันสูงจังวะ
เออสูงมาก ดูว่ามังกรมันไปเพิ่มเลือดตรงไหนอีกครับ
เรียบร้อย เดินไปข้างหน้านู้นเลย
นู่นนู่นนู่น64บล็อก ขึ้นไม่ได้ป่าวะ
เจอละผมเจอละ
กำลังขึ้นไปอยู่กำลังขึ้นไปอยู่64บล็อกถึงไหมเนี่ยกูถึง โอเค ตุ้มเรียบร้อย มีตรงไหนอีกวะแถวนี้ ไม่มีนะ ตรงนี้ป่ะ อันนี้ระเบิดไปแล้ว ฝั่งนี้มีอีกป่ะครับ เฮ้ยไม่มีแล้วฝั่งนี้ เฮ้ยมันเริ่มเสียเลือดมันเริ่มเสียเลือด เย้ย
เฮ้ย นึกว่า
จะตาย คือมันพ่นไฟตัดไอ้นี่ผม
อันนี้คือยิงมันได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเนี่ยตอนที่มันมากกตรงเนี้ยครับไปฟันมันได้เลย อุ้ย ยิงมันยิงมันเดี๋ยวผมเติมเลือดแป๊บ มันไปเติมอีกป่าวะไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรให้แกเติมแล้วไอ้เจ้ามังกร มันไปวินบนบนบินวินบินบนบนวิน
ไม่มี
ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกต้องตาย มันกำลังลงมามันกำลังลงมา
อุ๊บ
ยิงไม่เคยโดน อุ้ยกูอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ย อย่ายุ่งมาดูเอ้ย ยุ่งจังเลยเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยยุ่งจังเลย
โอ้โหยิงแม่นมากไม่โดนเลยสักดอก
เออ เออ เออ
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ย Enderman ตัวนี้แม่งถึกกว่า ไหนมายังมายัง เอ้ยเอ้ย
โดน
ลงมาไอ้มังกร ไอ้มังกร
โดน
โดนไปดิ โดนไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย มังกรครับ เย้ย โอ้โห
โดน
ทำไมต้องพ่นไฟใส่กูด้วยเห็นกูถ่ายหน่อยพ่นใหญ่เลยนะ พ่นใหญ่เลยนะนี่ไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมา
คนถ่ายที่โดนประจำ <laughs> คนถ่ายที่โดนประจำ
อุ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย มันจะลงจอดยังครับ มันยังไม่ลงจอดเลย
นี่ นี
เฮ้ยโอ้โหพี่ฮาร์ดแม่งแม่นว่ะอุ้ย
่
คุณผู้ชมสังเกตป่ะครับ มันจะพ่นไฟใส่ผมจัง
นี่อ๋อ
เฮ้ยแม่งเลี้ยวหลบ โดนไม่โดนโดนไม่โดนตามมาผมตามฆ่า โอ้โหบินสูงว่ะ
อืม
เอาโดนว่ะ
อือ
โดนว่ะ
รัวๆไปอือเป็นไงล่ะอ๋อร้องแทบร้องครับผม
โดนว่ะ ไอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
อืมอืม
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
อืม
เอาดาบฟันแล้วผม ฟันไข่มันฟันไข่มัน ใกล้แล้วใกล้แล้วคุณผู้ชม
ตาย ตาย
ตายซะไอ้เจ้ามังกร
ตาย ตาย ตายตายตาย
เอ้
ตาย
ยเอา
เยี่ยมบินหนีไปก่อน <laughs>
เอา เหลือเลือดนิดเดียว
ดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ
โอ้โห
อือ
เรียบร้อยนะครับผม เขามาระเบิดตายตรงนี้ เป็นภาพที่สวยงาม โอ้โห EXP เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล อย่าเพิ่งเข้าไปนะ <laughs> เข้าไปคือจบเลยนะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราวาง ตรงนี้นิดนึง ผมจำไม่ได้ว่าวิธีเอาไข่มังกรนี้ทำไงนะ แต่รู้สึกเหมือนทุบมันเลยไม่ได้นะมันจะแตก ถ้าทุบมันเลยมันจะแตกปะ
เฮ้ย จะทุบเหรอ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้เอามาทำอะไรเนี่ย
แล้วมันจะมีมาทำไมอ่ะ
มีไว้เฉยให้เราเอาไปประดับบ้าน
อ๋อเฮ้ยประดับบ้านเท่
แต่ผมไม่รู้นะว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้มันมานะครับ
เราต้องขุดใต้นั้นใช่แล้ววางทอสใต้นั้นอะวางทอสข้างล่าง แล้วเราก็ต้องขุดบล็อกนี้ใต้ torch ไม่
บนทอช
แล้วเราก็ขุดบล็อกนี้ อ่า
อ่ะเก็บเลย Next Generation ก็คือปลุกมังกรตัวต่อไป <laughs> อ่ะนะครับจบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างแถวนี้นะครับเป็น จุดฟาร์มไอ้เจ้า Enderman นะครับในภายภาคหลัง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีอีก ก็คือ End City นะครับทางเข้ามันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูฉากจบกันก่อนนะครับพี่ฮาร์ดเข้าไปเลย นะครับเลย
เย้พิว
ชึบ จบแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่คือ Minecraft 1.16.5 นะครับ ที่เราปราบบอสมังกรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ยังไง นะครับผม <laughs> สุดยอดมากนะครับเรา ไม่ดูแล้วกันเนาะ
อืม นึกว่าจะมีอะไรพิเศษ
เราไม่ดูแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับผมหลังจาก end credit นะครับ เฮ้ยบ้านแสนสุขของเราเล่นมาตั้งหลาย part นะครับอ่ะ โอเคยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะครับ ใน part หน้าเนี่ยเราอาจจะมาหาปีกอีไลท่ากันนะครับแต่ว่าใน part นี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้นะครับเราปราบมังกรเรียบร้อยแล้ว นี่เราคือผู้ฆ่ามังกรนั่นเอง
อ๋อ ถือไข่โชว์ด้วยถือไข่โชว์ด้วย
<laughs> เฮ้ยไข่มังกรนะ
ไข่มังกรฮะ <laughs>
<laughs> โอเคนะครับงั้นเดี๋ยว คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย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 
สวัสดีครับ